แวะมาบ้านลุงนะครับ ลุงบอกมีเป็นๆไว้สองตัว เดี๋ยวขอดูกันหน่อยนู่นไงหางนู่นดู โอ้โหสองตัวผู้เลยนะ โอ้สองสามโลครับนี่ ลุงได้มาล่าสุดนะ
ไปดูหรอวะ
โดใหญ่ครับ โอ้ไซส์แบบนี้ใช้ได้ นู่น แล้วลุงก็มี ปลาไหลปลาไหลทองปลาไหลเผือก นี่ครับ
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
นี่นี่นี่ นี่อ่ะตัวเหลืองเลย นี่โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย ปลาไหลเผือกนะ
เราไปดูไปกินเนี้ยนะ
อ๋อ เฮ้ยชะโดไม่กัดมันเนาะ
มันมาไม่ถึงอ่ะ
อืม แล้วก็ในกระชังนี่ก็เป็นปลาเหยื่อลุงนะที่ลุงก็ขังๆไว้ครับ เดี๋ยวให้แม็ก เกี่ยวหัวให้ดูสักหน่อยครับ ใส่กำลังเลยโอ้ดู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 โอ้โห โอ้โหดินโคตรแรงอ่ะ ก็ตัดเข้ามาที่ครัวพื้นบ้านนะครับอ่ามาชมคุณยาย ทำปลาชะโดใหญ่ๆกันอีกสักรอบนะอ่ายายเริ่มเลยนะ ทำไงก่อนครับขอดเกล็ดเนาะ
ถอดเกล็ดจ้ะ
ใช้ค้อนเลยใช่ไหม
จ้ะ
เอ้ยไม่ใช่ใช้ค้อน
<laughs> ช้อนขูด
ใช้ช้อนเออ นี่ครับดู ชะโดใหญ่ๆแบบนี้ก็ จะทำยากหน่อยนะครับ ต้องอาศัยประสบการณ์และฝีมือนะ ขอดเกล็ดเสร็จหมดแล้วยายก็จะเริ่มแล่แล้วนะครับ นี่ ชะโดนี่ใหญ่กว่าขายายนะ
อืม
ดูครับ ดูชิ้นเนื้อมันนี่โอ้โห ยายแล่นี่ทำเหมือนมันดูง่ายไปเลยนะครับ <laughs> ความจริงปลาใหญ่ๆนี่ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะ อ่ะ เรียบร้อยครับ หนึ่งชิ้น นี่ฮะ
น้ำ
คิดว่าใส่กะเพรา มีอ่ะ แต่แต่หนูพวกก็มีหมูนวลหมูของขาวนะหมูของขาวทำได้
อย่าเตะนี่เดี๋ยวรีโมทนี่เอาไปยกตรงไว้ไป เดี๋ยวมันจับนี่ รีโมทเดี๋ยวไปดูด้วยไปช่วยไปดูรีโมท
เรียบร้อยครับอีกฝั่งหนึ่งนี่ สวยงามนะ <laughs>
มันใช่นะ
อืม อ้วนมากตัวเนี้ย อืมอันนี้เป็นเครื่องในมันนะครับ
มันใจ
ตัวนี้เป็น พื้นท้องมันนะยาย
อืม
ของเด็ดอยู่ตรงนี้ฮะ เราก็จะเลาะกั้งเลาะกระดูกออกจากเนื้อให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เอาเนื้อไปทำ เมนูนะ
อืม
นี่ครับ กระดูกปลานี่ก็เนื้อทั้งนั้นนะครับ แล้วก็สับเป็นชิ้นเนาะ เอาไว้ต้มได้ฮะ ต้มหรืออ่อมก็ได้นะ ต่อไปมาทำหัวนะครับ แมงวันก็จะเยอะหน่อยนะยาย
อืม
ยังไม่ได้เข้าปากเลย เอาชิม มาชิมเลย
แล้วทำไมผมกินเหมือนกับขึ้นก่อนที่จะกินนะ เยอะเลือดหมดนะ
อ่า นี่ ได้แล้วครับชิ้นนี้
ผัดอะไรมันกินหมดเลยนะ ผูกคอไม่ต้องกลัวหรอกนะ
มันยาก กระดูกมันแข็ง
อ่ะก็ แล่เสร็จแล้วนะครับปลาชะโดทั้งตัวเนาะก็เดี๋ยว คัดส่วนไหนเอาไว้ทำอะไรก็ เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนะครับนี่ เนื้อชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ครับแล้วก็ ท้องแล้วก็พวกกระดูกพวกหัวพวกพุงก็อยู่นู่นฮะ